มาเคสนี้เคสอยู่ในกลางป่า ของตำบลน้ำมะเขือหมู่หนึ่ง กำลังจะออกไปเยี่ยม เดินทางมาประมาณหนึ่งกิโลแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับ อยู่ที่กลางป่า เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเถียงนาหรืออะไรนี่แหละ โอ้ มีบ้านคนด้วย มีบ้านอยู่หนึ่งหลังกำลังก่อสร้างอยู่ ก็น่าจะเป็นบ้านหลังนี้ ก็ ต้องไปดูตามไปดูก่อน มีสองหลังนะครับ บ้านอยู่สองหลัง มาถึงแล้วครับ
เราไม่ได้มาเบิ่งเราเหอะเราเราเห็นมือไปซอยนี้เราว่าม้างเฮือนเราอะสิเฮ็ดเฮือนใหม่เราม้างตัวนั้น
อืม มา อ่าบ้านหลังนี้เนาะ
อันนี้อันยายเราบ่ได้ติดนะเราสิถือกระต้าพายกระบุงโลโขเขาในตามบ้านนะนะตะกี้
อืม บ่
แล้วก็ลูกเราอีกคนหนึ่งพิการนะ
อืม นี่เป็นคุณยายคนนี้บ่
ยายคนนี้แหละเนี่ยแล้วก็ลูกเขยเรามันผู้ที่ว่า
อืม อืม
ทำมาหานั่นเลี้ยง
เออ
ที่เพื่อนเราหลังนี้นะคน
อืม
แต่ตัวนี้เราได้มาเราก็เรียกแต่เฮาสิโมสุสิเอาหยังให้
เออเอาเลยเอาเลยให้เลย
เอา
อ่าเอานั่นเหรอวะ
เอาได้เลย
บ่เออ
เอาอีกเอาอีก
มีอย่างบ่มีอย่างเพิ่มเติมบ่ อืม
เอาเอาพูดไม่
อืม
เออ ไม่ว่างค่ะ ไม่ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เลาะบ่เดี๋ยวนี้ค่ะฮะบ่ได้เลาะไปหาข้าวทางพุ่น ที่นางเจ้าเด็กอ่ะเด้ นั่น อันนี้ค่ะ